โอเคครับ เดี๋ยวเรามาต่อกัน quest ที่สาม quest ที่สี่กันต่อเลยเนาะ quest ที่สามเขาบอกว่าให้ฆ่า monster ทั้งหมด สองร้อย ตัวนะครับ quest ที่สี่ให้ป้องกันรถขนส่งหรือรถม้านะครับผม แต่เลือดห้ามต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ทั้งหมด สาม ครั้งนะครับผม งั้นเดี๋ยวเราไปทำ quest ที่สี่กันก่อนเลยดีกว่า ซึ่ง quest ที่สี่เนี่ยมันต้องไปที่ Wilderness ตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาที่ Wilderness แล้วนะครับผม ซึ่งมันเหมือนจะเปลี่ยนที่ spawn ใหม่นะฮะ เหมือนกับในเหมืองเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราวิ่งไปเลยกันดีกว่าครับ วิ่งไปตามทางนะฮะ นี่เห็นไหม payload cart นะครับผม ต้องป้องกันนะฮะ ในระหว่างทางก็ตี monster ให้ได้มากที่สุดครับผม เพราะว่า quest สามมันบอกว่าให้ตี monster ทั้งหมด สองร้อย ตัวนะครับผม quest ที่สี่เราก็ต้องขนส่งให้ครบสามครั้ง โดยที่เลือดห้ามต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เราก็จะ two in one เหมือนเดิมนะฮะ เดี๋ยวเรามาดู quest กันก่อนว่ามันได้ไหม นี่ครับ ได้นะฮะ แต่ว่าในสามรอบเนี่ยมันจะได้ครบไหม เพราะว่า quest ที่สี่เนี่ยเขาบอกว่าขนส่งได้ครบสามรอบใช่ไหมล่ะ แต่ในสามรอบเนี้ยเราต้องฆ่า monster ให้ครบสองร้อยตัวเนี่ยมันจะครบไหมนะครับ ตอนนี้ cart delivery แล้วนะฮะ ดู quest ที่สี่สิบอ่ะหนึ่งทับสามแล้วนะครับผม ผมว่าไม่น่าถึง ผมว่าไม่น่าถึงแน่นอน โดนคนอื่นลัดไม่เป็นไรนะครับผม มัน assist กันได้ ขอแค่ว่าตีสักครั้งหนึ่งก็พอแล้ว เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่มันครบแล้วกันแล้วกันนะครับผม โอเค ตอนนี้ก็ครบสามรอบที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้ quest ที่สี่ผมผ่านแล้วนะ แต่เราไปต่อ quest ที่สามครับ ตอนแรกผมก็คิดว่าจะ two in one นะฮะ แต่ผมเปลี่ยนใจ เดี๋ยวเราไปที่ประตูดีกว่าครับ เพราะว่า Wilderness นะครับ monster มันน้อยเกินไปนะครับ ผมก็เลยย้ายมาที่ประตูดีกว่าเนาะ เมื่อกี้สามรอบได้แค่เท่าไหร่เองฮะ มาได้แค่หกสิบตัวเองนะครับผม แล้วก็ยิงไปเรื่อยๆครับผมจนกว่าจะครบสองร้อยตัวเลยนะครับผม โอเคครับ รอบแรกผ่านไป ลงเรื่อยๆจนกว่าจะครบสองร้อยนะครับผม อันนี้เก้าสิบแล้ว แต่เราตัดไปตอนที่ครบแล้วก็แล้วกันนะครับผม โอเค ตอนนี้ก็ครบแล้วนะครับผม ครบสองร้อยตัวแล้ว นี่เลยนะครับผม ครบสองร้อยตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็จะได้หมวกเห็ดนะครับผม ส่วน quest ที่สี่นั้น เราจะได้ Caduce Emote อ่ะ ประมาณนี้เลยนะครับผม ส่วนท่า emote ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม อ่า ก็จะเป็นการชูมือขึ้นแล้วก็ทุบลงอย่างนี้นะฮะ นี่คือท่า emote ของ Caduce Emote นะครับผมสำหรับ quest สามและ quest สี่ก็มีไว้เพียงเท่านี้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า quest ที่ห้าและ quest ที่หกนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม